เหงือกปลาหมอดอกม่วง เป็นที่รู้จักกันดีในกลุ่มของยาสมุนไพร ต้นเหงือกปลาหมอ เป็นไม้พุ่มขนาดกลาง มีความสูงประมาณ 1-2 เมตร ลำต้นแข็ง มีหนามอยู่ตามข้อของลำต้น ข้อละ 4 หนาม ลำต้นกลม กลวง ตั้งตรง มีสีขาวอมเขียว ลำต้นมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 1.5 เซนติเมตร ใบเหงือกปลาหมอ ใบเป็นใบเดี่ยว ลักษณะของใบมีหนามคมอยู่ริมขอบใบและปลายใบ ขอบใบเว้าเป็นระยะระยะ ผิวใบเรียบเป็นมันลื่น แผ่นใบสีเขียว เส้นใบสีขาว มีเหลือบสีขาวเป็นแนวก้างปลา เนื้อใบแข็งและเหนียว ใบกว้างประมาณ 4-7 เซนติเมตร และยาวประมาณ 10-20 เซนติเมตร ใบจะออกเป็นคู่ตรงข้ามกัน ก้านใบสั้น ดอกเหงือกปลาหมอ ออกดอกเป็นช่อตั้งตามปลายยอด ยาวประมาณ 4-6 นิ้ว ทั้งนี้สีของดอกขึ้นอยู่กับพันธุ์ของต้นเหงือกปลาหมอ คือ ดอกมีทั้งพันธุ์ดอกสีม่วงหรือสีฟ้า และพันธุ์ดอกสีขาว แต่ลักษณะอื่นๆเหมือนกัน คือ ที่ดอกมีกลีบรองดอก มี 4 กลีบ กลีบแยกจากกัน ส่วนกลีบดอกเป็นท่อปลายบานโต ยาวประมาณ 2-4 เซนติเมตร บริเวณกลางดอกจะมีเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมียอยู่ ผลเหงือกปลาหมอ ลักษณะของผลเป็นฝักสีน้ำตาล ลักษณะของฝักเป็นทรงกระบอกกลมรี รูปไข่ ยาวประมาณ 2-3 เซนติเมตร เปลือกฝักมีสีน้ำตาล ปลายฝักป้าน ข้างในฝักมีเมล็ด 4 เมล็ด ต้นเหงือกปลาหมอดอกม่วง ซึ่งนับเป็นสมุนไพรพื้นถิ่นของคนไทยมาตั้งแต่โบราณ เหงือกปลาหมอดอกม่วง มีสรรพคุณทางยา นำมาใช้ในการรักษาโรคได้อย่างหลากหลาย ที่โดดเด่นมาก คือการนำมารักษาโรคผิวหนังเกือบทุกชนิด เช่น แก้น้ำเหลืองเสีย ช่วยบำรุงรากผม แก้ประดง เป็นยาอายุวัฒนะ รักษาตกขาว ระดูขาวของสตรี แก้ไข้ ลมพิษฝี แก้ฝีสราง ใช้เป็นยาขับพยาธิ เป็นยาแก้ไอขับเลือด แก้ฝี รักษาโรคผิวหนังจำพวกพุพอง น้ำเหลืองเสีย เป็นยาแก้โรคงูสวัด อีกทั้งศูนย์สิรินาถราชินี ได้นำเหงือกปลาหมอดอกม่วง มาจัดทำเป็นผลิตภัณฑ์จากป่าชายเลน ศูนย์สิรินาถราชินี ซึ่งผลิตโดยชุมชนตำบลปากน้ำปาน จำนวน 2 ชนิด ได้แก่ สบู่เหลวสมุนไพรเหงือกปลาหมอ มีสรรพคุณบรรเทาอาการผื่นคันตามผิวหนัง มีตัวยาต้านการอักเสบของผิวหนังหลายชนิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มีภาวะบวมน้ำเหลือง และแชมพูสมุนไพรเหงือกปลาหมอ มีสรรพคุณบรรเทาอาการคัน ระคายเคืองหนังศีรษะ ช่วยบำรุงรากผม ซึ่งผลิตภัณฑ์มีวางจำหน่ายที่ศูนย์ศึกษาเรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลนสิรินาถราชินี สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ 062-135-9386 หรือ 032-632-255 ผลิตภัณฑ์ดังกล่าวเป็นการส่งเสริมการกระจายรายได้สู่ชุมชน และรายได้ส่วนหนึ่งสมทบทุนกองทุนอนุรักษ์แม่น้ำปราณบุรี
เพลินใจได้เรียนรู้ เคียงคู่อนุรักษ์ พิทักษ์ป่าชายเลน